ใครเป็นหนี้อยู่บ้างยกมือขึ้นให้ดูหน่อยนะคะ วันนี้ลงทุนนิยมจะชวนมาเช็คสุขภาพหนี้กันหน่อยค่ะว่าเรานั้นรอดหรือร่วงกันแน่ค่ะ ลงทุนนิยมวันนี้นะคะอยากชวนมาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินกันสักหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นปัญหาหลักสำหรับคนไทยหลายคนเลยนะคะวันนี้เฟิร์นจะชวนมาตอบสามคำถามนะคะซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าสุขภาพหนี้ของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นเราเองกู้ได้เท่าไหร่กันหนี้แบ่งได้เป็นกี่ประเภทใหญ่ๆรวมถึงคำถามสุดท้ายก็คือหนี้ที่เรามีอยู่เรียกว่ารอดหรือเรียกว่าร่วงกันแน่นะคะมาดูคำถามแรกกันก่อนนะคะก็คือเราสามารถกู้ได้แค่ไหนกันนะคะโดยปกติแล้วนะคะสถาบันการเงินจะแบ่งประเภทของสินเชื่อเนี่ยออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือสินเชื่อที่มีหลักประกันกับที่ไม่มีหลักประกันนะคะมาดูแบบแรกกันก่อนก็คือสินเชื่อที่มีหลักประกันอย่างเช่นบ้านรถเป็นต้นค่ะซึ่งเขาจะคิดคำนวณว่าเราเนี่ยจะสามารถที่จะผ่อนชำระต่อเดือนได้เท่าไหร่นะคะซึ่งโดยปกติแล้วยอดผ่อนที่สถาบันการเงินจะใช้ในการอนุมัตินั้นต้องไม่เกิน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนค่ะแต่ว่ารายได้ต่อเดือนของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะคนเป็น Freelance เนี่ยก็คิดรายได้แบบนึงเป็นมนุษย์เงินเดือนคิดรายได้แบบนึงใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นผู้ประกอบการก็คิดรายได้อีกแบบนึงค่ะอย่างคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะรายได้เนี่ยคิดง่ายสุดเลยเพราะว่าเท่ากับเงินเดือนและรายได้อื่นๆที่นายจ้างจ่ายเข้ามาให้กับเราในแต่ละเดือนนะคะซึ่งก็จะอ้างอิงจากสลิปเงินเดือนนั่นเองส่วนใครที่เป็น Freelance นะคะทำอาชีพอิสระค่ะรายได้นั้นเขาจะคิดจากรายได้เฉลี่ยแต่ละเดือนที่ได้รับจากการทำงานนะคะซึ่งเขาก็จะนำรายได้ปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละทั้งสิบสองเดือนนะคะแล้วก็มาหารสิบสองถามว่าเราไปเอารายได้นี้มาจากไหนหลักๆแล้วก็มาจากห้าสิบทวินะคะหรือว่าหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายที่บรรดา Freelance เนี่ยจะได้รับจากผู้ว่าจ้างอยู่แล้วนะคะและรวมถึงภงดเก้าสิบค่ะที่จะยื่นตอนยื่นภาษีเงินได้กับกรมสรรพากรนั่นเองนะคะซึ่งก็จะนำตัวเลขเนี้ยมาคำนวณแล้วก็หารสิบสองจะได้เป็นรายได้เฉลี่ยต่อเดือนโดยประมาณค่ะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะสิ่งที่ทางสถาบันการเงินจะนำมาใช้คือกำไรค่ะกำไรไม่ใช่รายได้นะคะกำไรมาจากไหนมาจากรายได้ที่เขาขายสินค้าและบริการได้ในแต่ละเดือนเนี่ยหักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะเรียกว่าเหลือเงินเข้ากระเป๋าจริงๆเท่าไหร่เนี่ยแหละเขาถึงจะมาคำนวณเป็นยอดผ่อนต่อเดือนที่สถาบันการเงินจะตัดสินใจให้เรากู้นะคะซึ่งเขาจะคิดจากเงินเข้าเงินออกผ่านบัญชีธนาคารในแต่ละเดือนหรือว่า statement นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีปัญหามากนักแต่ว่าใครที่เป็น Freelance กับใครที่เป็นผู้ประกอบการนะคะถ้าเราอยากจะขอสินเชื่อสิ่งที่ควรทำเนี่ยนะคะก็คือพยายามใช้บัญชีหรือว่าใช้ book bank ใด book bank หนึ่งในการรับเงินเข้าและนำเงินออกนะคะเพื่อจะได้เห็น flow ของเงินให้ได้มากที่สุดค่ะบางคนเป็น Freelance รับงานหลายที่นะคะแต่ว่าแยกหลายบัญชีอันนั้นก็จะยากแก่การรวบรวมสักหน่อยนะคะถ้าเรารวมรายรับนะคะไว้ในบัญชีเดียวเวลาคิดคำนวณว่าเราจะกู้ได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยจะได้ง่ายต่อการคำนวณของสถาบันการเงินที่เราไปขอกู้นั่นเองค่ะส่วนประเภทที่สองก็คือสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันนะคะอย่างเช่นสินเชื่อส่วนบุคคลบัตรเงินสดบัตรเครดิตนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะโดยปกติแล้วเขาจะให้กู้ประมาณห้าเท่าของรายได้นะคะไม่ได้คิดจากยอดผ่อนนะคะแต่ว่าจะคิดจากวงเงินกู้สูงสุดที่ได้อย่างเช่นสมมติเรามีรายได้ ห้าหมื่น บาทก็จะคูณห้าเข้าไปเป็นต้นนะคะแต่อาจจะมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยค่ะอย่างเช่นเรามียอดผ่อนชำระอื่นๆที่เราจำเป็นต้องจ่ายในแต่ละเดือนหรือเปล่านะคะประวัติการชำระหนี้ในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะคะรวมถึงประวัติในการใช้สินเชื่อต่างๆนะคะเขาก็จะนำมาใช้ในการพิจารณาประกอบการให้วงเงินการกู้สำหรับสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันด้วยเช่นเดียวกันค่ะตอบคำถามแรกไปแล้วนะคะเรารู้แล้วว่าเรากู้ได้เท่าไหร่บ้างนะคะทั้งแบบมีหลักประกันกับไม่มีหลักประกันนะคะคำถามที่สองก็คือแล้วเราจะแบ่งประเภทหนี้อย่างไรนะคะจริงๆแล้วเฟิร์นขอแบ่งใหญ่ๆเป็นสองส่วนเลยค่ะคือหนี้ดีกับหนี้ไม่ดีนะคะซึ่งแบ่งง่ายมากแบ่งจากการคำนวณนะคะว่าผลตอบแทนเมื่อเทียบกับต้นทุนที่เราต้องเสียนั้นมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะเช่นหนี้ดีก็คือผลตอบแทนมากกว่าต้นทุนที่เราต้องจ่ายไปส่วนหนี้ไม่ดีก็คือผลตอบแทนน้อยกว่าต้นทุนที่เราจ่ายไปนั่นเองค่ะแต่ต้นทุนเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่คิดง่ายก็คิดคำนวณจากภาระดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายในแต่ละเดือนในแต่ละปีผลตอบแทนอาจจะคิดยากหน่อยนะคะเพราะว่าอาจจะไม่ได้หมายถึงผลตอบแทนที่เป็นตัวเงินเพียงอย่างเดียวผลตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงินก็อาจจะนำมารวมคิดในการคำนวณว่าหนี้ที่เรามีเป็นหนี้ดีหรือไม่ดีก็ได้เช่นกันค่ะอย่างเช่นบ้านหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะคะถ้าคิดต้นทุนก็คือภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายเนี่ยก็เฉลี่ยราวสัก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะส่วนผลตอบแทนก็อาจจะคิดได้ทั้งแบบที่เป็นตัวเงินและไม่ใช่ตัวเงินค่ะแบบที่เป็นตัวเงินคิดง่ายสุดเลยนะคะก็คือเราเนี่ยนะคะไม่ต้องไปเช่าบ้านค่ะไม่ต้องไปเช่าคอนโดนะคะเราซื้อเป็นของตนเองก็ลดต้นทุนการเช่าตรงนั้นไปได้นะคะส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือผลตอบแทนจากที่อยู่อาศัยหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ของเราเนี่ยแหละค่ะซึ่งถ้าเราขายเมื่อเราไม่ได้ใช้แล้วนะคะโดยปกติก็อาจจะมีกำไรด้วยเช่นเดียวกันก็ขึ้นอยู่กับทำเลขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับภาวะตลาดในช่วงนั้นๆด้วยซึ่งถ้าเฉลี่ยแล้วให้ผลตอบแทนประมาณ ห้า เปอร์เซ็นต์ แปลว่าทั้งลดต้นทุนการเช่าไปด้วย ทั้งผลตอบแทนจากอสังหาริมทรัพย์ด้วย ดูเหมือนว่าจะคุ้มค่ากว่าถูกไหมคะ แต่ยังมีอีกหนึ่งผลตอบแทนก็คือผลตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงินค่ะ กำไรที่เราได้จากการใช้จ่ายนั่นเองนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อบ้านเพราะว่าเอาไว้พักอาศัยเอง แล้วก็บางคนก็สร้างครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็หลายคนก็ใช้บ้านเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจนั่นเอง ดังนั้นสรุปได้ง่ายๆเลยนะคะว่าบ้านเนี่ยก็คือหนี้ดีค่ะ เพราะว่าผลตอบแทนไม่ว่าจะเป็นตัวเงิน หรือไม่ใช่ตัวเงินมากกว่าต้นทุนนั่นเองค่ะไปดูรถกันบ้างนะคะ รถยนต์เองเนี่ยนะคะ ถ้าดูต้นทุนแล้วเนี่ยก็อาจจะเฉลี่ยดอกเบี้ยประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ถ้าคิดผลตอบแทนตัวเงินเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าไม่คุ้มเลยค่ะ เพราะว่าพอรถยนต์ออกจากศูนย์ปุ๊บราคาลดลงทันทีเลยนะคะดังนั้นผลตอบแทนตัวเงินนั้นอาจจะไม่ได้ดีมากนักนะคะ แต่เรามีผลตอบแทนที่เป็นตัวเงินในรูปแบบอื่นด้วย เช่นบางคนเป็นเซลล์นะคะ ก็ใช้รถนี่แหละในการขับไปหาลูกค้านะคะ สร้างรายได้สร้างเงินเข้ากระเป๋านะคะ นั่นก็เท่ากับสร้างผลตอบแทนที่เป็นตัวเงินจากรถได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องคิดด้วยก็คือผลตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงินนะคะ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าการมีรถยนต์นะคะสำหรับใครบางคนเนี่ยนอกจากสร้างความสะดวกสบายแล้วนะคะ ยังช่วยให้เขามีเวลาไปทำอย่างอื่นมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะอย่าลืมว่า time is money เหมือนกันค่ะดังนั้นรถยนต์จะเป็นหนี้ดีหรือหนี้ไม่ดีขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลยนะคะ เราลองมาคำนวณของตัวเองค่ะว่าผลตอบแทนที่ได้รับทั้งในรูปแบบของตัวเงินและไม่ใช่ตัวเงินนั้นมากกว่าต้นทุนที่เราต้องเสียไปหรือเปล่าค่ะส่วนประเภทที่สามนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือบัตรเครดิตนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นหนี้ดีหรือหนี้ไม่ดีนั้นเป็นได้ทั้งสองแบบเลยขึ้นอยู่กับการใช้งานค่ะอย่างเช่นกรณีแรกคุณยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเรามีบัตรเครดิตแล้วก็ไปผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะ หก เดือน สิบ เดือนก็ตามแต่นะคะ แล้วเราจ่ายเต็มยอดทุกเดือนจนครบงวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หก เดือนหรือ สิบ เดือนเนี่ย เท่ากับว่าเราเนี่ยนะคะไม่มีต้นทุนในการใช้บัตรเครดิตเลยนะคะ ต้นทุนดอกเบี้ยเป็นศูนย์เพราะว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วถูกไหมคะทีนี้ในแง่ของผลตอบแทนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มค่ะ เพราะเราเนี่ยนะคะเลื่อนเวลาการจ่ายเงินออกไป จากเดิมต้องจ่ายวันนี้เลื่อนออกไปอีก สามสิบ สี่สิบ สี่สิบห้า วันนะคะ ซึ่งอย่าลืมว่ายิ่งเงินเฟ้อสูงๆแบบนี้ เงินในวันนี้มีค่ามากกว่าวันพรุ่งนี้เสมอนะคะ นอกจากนี้ยังอาจจะได้ผลตอบแทนในรูปแบบอื่น เช่นได้ cashback คืนมาด้วย ได้สะสมแต้มกลับมาด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นผลตอบแทนในรูปของตัวเงินค่ะดังนั้นนะคะ ถ้าเรามีบัตรเครดิตแล้วเราผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จ่ายเต็มทุกงวดจนครบงวดนะคะ เท่ากับว่าบัตรเครดิตใบนั้นเป็นหนี้ดีนะคะ เนื่องจากว่าผลตอบแทนที่เราได้รับนะคะ ทั้งในรูปของการดึงระยะเวลาการใช้เงินให้ยาวออกไป cashback คะแนนสะสมแต้มนะคะ เมื่อเทียบกับตัวต้นทุนที่เราต้องจ่ายคือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั้นเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มซะอีกค่ะดังนั้นบัตรเครดิตจะเป็นหนี้ดีได้ก็ต่อเมื่อเรานั้นมีกำลังจ่ายเต็ม แน่นอนนะคะ แล้วก็สินค้านั้นเป็นสินค้าที่จำเป็นกับตัวเราด้วย แต่อีกหนึ่งประเภทอาจจะไม่ใช่แบบนั้นค่ะและนั่นก็คือตัวอย่างกรณีที่สองนะคะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลย หก เดือน สิบ เดือนว่ากันไปนะคะ แต่ด้านไปจ่ายแค่ขั้นต่ำค่ะ ดังนั้นเมื่อจ่ายแค่ขั้นต่ำต้นทุนดอกเบี้ยจะปรับจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะคะ และอย่าลืมว่าเขาคิดดอกเบี้ยตั้งแต่วันที่เรารูดเลยนะคะ ไม่ได้คิดดอกเบี้ยตั้งแต่วันที่เราผิดนัดชำระหนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยต้นทุนดอกเบี้ยจึงเท่ากับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ คำถามคือแล้วผลตอบแทนของเราเป็นอย่างไรนะคะ ผลตอบแทนในรูปของตัวเงินเนี่ยนะคะ ก็ต้องไปดูแหละค่ะว่ามีสินค้าและบริการไหนให้ผลตอบแทนสูงแบบนั้นหรือเปล่า ผลตอบแทนสูงถึงขั้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คำตอบคือยากมากนะคะดังนั้นนะคะ แม้เป็นหนี้ประเภทเดียวกันคือหนี้บัตรเครดิตเนี่ย แต่ว่าถ้าเราจ่ายแค่ขั้นต่ำนะคะ หรือว่าจ่ายไม่เต็มจำนวนนะคะ รับรองว่าบัตรเครดิตใบนั้นก็จะกลายเป็นหนี้ไม่ดีให้กับเราค่ะ เพราะว่าต้นทุนมากกว่าผลตอบแทนอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากระมัดระวังไม่ให้ก่อหนี้ไม่ดีจากบัตรเครดิต สิ่งที่ทำได้ก็คืออย่าไปซื้อสินค้าที่ไม่จำเป็น และอย่าจ่ายแค่ขั้นต่ำนะคะ แล้วก็ถ้าเราทำแบบนั้นได้เนี่ยก็จะกลับกลายเป็นตรงกันข้ามเลย คือซื้อสินค้าจำเป็นและจ่ายเต็มจำนวนก็จะกลายเป็นหนี้ดีทันทีค่ะ คำถามสุดท้ายเลยนะคะว่าหนี้แค่ไหนถึงเรียกว่ารอด แล้วหนี้แค่ไหนถึงเรียกว่าร่วงแง่แง่ค่ะ ตอบคำถามนี้เฟิร์นขอใช้สมการที่เรียกว่า debt to income ratio นะคะ เป็นสัดส่วนหนี้ต่อรายได้รวมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้คุณอยู่ระดับไหนกันแน่ค่ะ ตัวเลขนี้คิดคำนวณง่ายๆเลยนะคะ คือเอาหนี้รายเดือนตั้งนะคะ คือยอดหนี้ที่เราต้องผ่อนแต่ละเดือนเนี่ยนะคะ เอามาตั้งเลย แล้วก็หารด้วยรายได้ต่อเดือนของเรา หลังจากนั้นไปคูณร้อยนะคะ ได้ตัวเลขเท่าไหร่มาดูกันค่ะ อ่า เฟิร์นให้เวลาในการคำนวณก่อนนะคะ ถ้า ดี ที ไอ นะคะ หรือว่าหนี้ต่อรายได้รวมของเราเนี่ยน้อยกว่า สามสิบหก ค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นปรบมือ ดีใจด้วยค่ะ เพราะว่าสุขภาพทางการเงินของคุณเนี่ยแข็งแรงมากนะคะมีการบริหารจัดการหนี้ที่ดี แล้วก็ถ้าต้องการกู้หนี้สินเพิ่มเนี่ยนะคะ ธนาคารก็ยินดีจะให้กู้แน่นอนนะคะ ส่วนใคร ดี ที ไอ เนี่ยนะคะ เท่ากับประมาณสัก สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าตอนนี้ฐานะการเงินของคุณอยู่ระดับที่ดีค่ะ เป็นระดับหนี้ที่จะต้องจ่ายในแต่ละเดือนไม่มากไม่น้อยจนเกินไป เรียกว่าพอจ่ายไหวนะคะ แต่ถ้าเราสามารถลดหนี้ลงได้จะดีมากๆเลยค่ะส่วนระดับที่สามนะคะ ดี ที ไอ เท่ากับ สี่ สิบสามถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเริ่มเกินเลขสี่ไปเยอะหน่อยเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเริ่มมีปัญหาและสำหรับเรื่องหนี้สินนี้นะคะเพราะว่าเราอาจจะเริ่มก่อหนี้เกินตัวค่ะสิ่งที่เราต้องทำถ้าเราอยู่ระดับนี้นะคะก็คือต้องลดหนี้ที่ไม่จำเป็นลงให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อที่จะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมค่ะส่วนใครที่ ดี ที ไอ นะคะหนี้ต่อรายได้เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ ต้องบอกว่าตอนนี้ร่วงแน่นอนค่ะคุณกำลังอยู่ในโซนอันตรายแล้วนะคะเพราะว่าหาเงินมาเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งต้องนำไปจ่ายหนี้เหมือนกำลังหาเงินมาให้คนอื่นใช้ดังนั้นถ้าอยู่ระดับนี้ต้องรีบแก้ไขโดยด่วนค่ะดังนั้นนะคะถ้าดูจากดัชนี ดี ที ไอ นะคะ Debt to Income Ratio แล้วเนี่ยก็แปลว่าเราเนี่ยควรจะผ่อนหนี้ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนกำลังดีกำลังสบายๆไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่เสี่ยงที่จะร่วงและเราก็จะรอดแน่นอนนะคะถ้าเราผ่อนหนี้ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนนะคะแต่จริงๆแล้วต้องไปดูไส้ในของหนี้ด้วยอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นนะคะว่าหนี้มีทั้งแบบหนี้ดีแล้วก็หนี้ไม่ดีนะคะในความเป็นจริงแล้วค่ะหนี้ดีเนี่ยนะคะเราจะผ่อน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าหนี้ไม่ดีนะคะทั้งหมดเนี่ยนะคะต้องยอมรับว่าเราไม่ควรผ่อนเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนนะคะดังนั้นเฟิร์นจะมีอีกหนึ่งตารางที่ทำให้เราเห็นว่าถ้าเรารายได้เท่านี้เราควรผ่อนทั้งหนี้ดีและหนี้ไม่ดีประมาณเท่าไหร่ค่ะ อย่างเช่นถ้าเรามีรายได้ สองหมื่น บาทต่อเดือนนะคะภาระผ่อนหนี้ที่ไม่ควรเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ยก็ไม่ควรเกิน แปดพัน บาทค่ะแต่ถ้าไปดูไส้ในหนี้ไม่ดีของเราก็ไม่ควรเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หรือไม่ควรเกิน สี่พัน บาทนะคะ สำหรับใครที่มีรายได้มากกว่านั้น สี่หมื่น บาทนะคะภาระผ่อนหนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ควรเกิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะแต่หนี้ไม่ดีก็ไม่ควรเกิน แปดพัน บาทแบบนี้เป็นต้น หกหมื่น บาทนะคะสำหรับรายได้ต่อเดือนเนี่ยภาระผ่อนหนี้ก็ไม่ควรเกิน สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะก็คือคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแต่ถ้ามีหนี้ไม่ดีนะคะหนี้ที่ผลตอบแทนน้อยกว่าต้นทุนอย่างที่เราคุยกันไปตั้งแต่ต้นเนี่ยก็ไม่ควรเกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ และใครรายได้มากหน่อยนะคะจะ แปดหมื่น บาท หนึ่งแสน บาท ภาระผ่อนหนี้ต่อเดือนก็ไม่ควรเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมค่ะแต่ถ้าไปดูเฉพาะหนี้ไม่ดีนะคะอย่างเช่นหนี้บัตรเครดิตที่เราจ่ายเฉพาะขั้นต่ำแบบนี้หนี้ไม่ดีแน่นอนหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะพวกนี้เองนะคะไม่ควรเกิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทสำหรับใครที่รายได้ แปดหมื่น บาทต่อเดือนและไม่ควรเกิน สองหมื่น บาทสำหรับใครที่รายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนค่ะสำหรับวิธีการคำนวณนะคะว่าหนี้ที่เราควรมีในแต่ละช่วงอายุนั้นเป็นอย่างไรนะคะต้องมีตัวเลขสองตัวเลขมาก่อนค่ะตัวเลขแรกก็คือตัวเลขยอดสินทรัพย์ที่เรามีทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์เป็นเงินสดเป็นเงินในการลงทุนผ่านกองทุนผ่านหุ้นผ่าน อี ที เอฟ หรือแม้แต่การลงทุนในรูปแบบอื่นๆนะคะนำยอดสินทรัพย์เหล่านี้มารวมกันนะคะให้เรารู้ว่าเรามีสินทรัพย์เท่าไหร่กันแน่ กับอีกส่วนหนึ่งคือยอดหนี้สินคงค้างค่ะ ไม่ใช่ยอดผ่อนต่อเดือนแล้วนะคะ ยอดหนี้สินคงค้างอย่างเช่น เรามีบ้านอยู่หนึ่งหลังใช่ไหมคะ ในราคา ห้า ล้านบาท เราจ่ายไปละ สาม ล้านบาท ยังเหลือเงินต้นที่ต้องจ่าย สอง ล้านบาท แต่ไม่ใช่เท่านั้นค่ะ ต้องเอา สอง ล้านบาทเนี้ยไปบวกกับดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายถ้าเราจะโปะหนี้ด้วยนะคะ เช่นอาจจะเป็น สองล้านแปดแสนบาทเป็นต้น นั่นแหละคือหนี้สินคงค้างของเรา สองล้านแปดแสนบาทเป็นตัวตั้งสำหรับหนี้บ้าน แต่ว่ามันมีหนี้อื่นๆด้วยถูกไหมคะ อาจจะเป็นหนี้บัตรเครดิต หนี้รถยนต์นะคะ หรือว่าหนี้กู้ยืมเพื่อการศึกษา เอาสิ่งเหล่านี้มารวมกันนะคะ จะได้ทราบว่ายอดหนี้สินคงค้างของเราเป็นเท่าไหร่ ทีนี้มาเช็คกันหน่อยนะคะว่าแล้วเราควรมียอดหนี้คงค้างมากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับสินทรัพย์ทั้งหมดที่เรามีค่ะ ถ้าเราอายุน้อยกว่า สามสิบ ปีนะคะ หนี้สินเนี่ยไม่ควรเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินค่ะอายุ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปี หนี้สินเนี่ยก็ไม่ควรเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินนะคะ ส่วนใครอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า ปี หนี้สินไม่ควรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินค่ะ ต้องยอมรับว่าระหว่างอายุน้อยกว่า สามสิบ จนถึง สี่สิบห้า ปียังพอมีสัดส่วนหนี้สินคงค้างเนี่ยได้ประมาณเกินครึ่งหนึ่งของทรัพย์สินนะคะ เพราะว่าเราเองยังมีกำลังในการทำงานในการสร้างรายได้ในอนาคตนะคะ อาจจะมีภาระหนี้มากหน่อยก็ไม่แปลกค่ะ แต่ถ้าเราเริ่มอายุมากขึ้นเป็นอายุ สี่สิบหก ปีถึง ห้าสิบ ปีค่ะ หนี้สินเนี่ยควรจะลดลงไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินแล้วนะคะ เพราะว่าเรากำลังเตรียมเข้าสู่ช่วงเวลาของวัยเกษียณแล้ว ดังนั้นการมีภาระหนี้ที่มากเกินไปจะทำให้เราเหนื่อยแล้วก็ท้ายที่สุดนั้นอาจจะไม่เกษียณสุขนะคะ เช่นเดียวกับคนที่อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีขึ้นไปค่ะ หนี้สินก็ไม่ควรเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินที่มีนะคะ เพราะว่าเราเหลือเวลาอีกไม่นานในการที่เราจะทำงานหาเงินแล้วนะคะ ถ้าเรายังมีหนี้สินอยู่ก็อาจจะทำให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ค่อยมีความสุขมากนักค่ะและเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ เฟิร์นมีตารางมาให้ดูนะคะว่าแต่ละคนที่มีสินทรัพย์ที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงวัยควรมีภาระหนี้สินคงค้างทั้งหมดไม่เกินเท่าไหร่ค่ะขอยกตัวอย่าง เรนจ์ ของคนช่วงอายุ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปีนะคะ ที่ไม่ควรมีหนี้สินเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินนะคะ อย่างเช่นถ้าเราเนี่ยอายุ สามสิบเอ็ด ปีเนี่ยนะคะ แล้วก็มีทรัพย์สินประมาณสัก ห้าแสน บาท หนี้สินก็ไม่ควรเกิน สามแสน บาทค่ะ แต่ถ้าเรามีทรัพย์สินมากกว่านั้นเป็น หนึ่ง ล้านบาทนะคะ อาจจะมีหนี้สินคงค้างได้ไม่เกิน หกแสน บาท หรือถ้าเรามีทรัพย์สินมากหน่อย ห้า ล้านบาทนะคะ หนี้สินคงค้างก็ไม่ควรเกิน สาม ล้านบาทเป็นต้น ลองดูนะคะว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้เรามีทรัพย์สินนะคะที่อยู่ในมือเนี่ยมากน้อยแค่ไหน จะได้พอประเมินได้ว่าหนี้สินคงค้างของเราไม่ควรเกินเท่าไหร่กันแน่ค่ะ สรุปนะคะเราทราบกันแล้ววิธีในการเช็คว่าเราจะรอดหรือร่วงนะคะสำหรับภาระหนี้สินที่เรามีนะคะให้เช็คจากสามคำถามนะคะคำถามแรกคือเรากู้ได้แค่ไหนกันนะคะโดยปกติอย่างที่บอกไว้แบ่งเป็นสองส่วนเนาะสินเชื่อที่มีหลักประกันกับไม่มีหลักประกันหลักประกันเช่นบ้านรถเนี่ยนะคะยอดผ่อนต้องไม่เกิน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แต่ถ้าไม่มีหลักประกันเขาจะดูวงเงินกู้นะคะที่ไม่เกินห้าเท่าของรายได้ค่ะส่วนคำถามที่สองนะคะแบ่งหนี้ยังไงเราก็ต้องกลับมาดูหนี้ในกระเป๋าที่เรามีนะคะว่าเป็นหนี้ดีหรือหนี้ไม่ดีนะคะคิดคำนวณจากต้นทุนและผลตอบแทนค่ะถ้าเป็นหนี้ดีนะคะผลตอบแทนไม่ว่าจะเป็นตัวเงินและไม่ใช่ตัวเงินจะมากกว่าต้นทุนเสมอซึ่งต้นทุนที่ว่าก็คือต้นทุนดอกเบี้ยนั่นเองนะคะแต่ถ้าอะไรนะคะที่เป็นหนี้ไม่ดีเนี่ยคิดง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าหนี้ไม่ดีเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นหนี้ที่ผลตอบแทนน้อยกว่าต้นทุนนั่นเองนะคะโดยปกตินะคะถ้าเราจะก่อหนี้ควรก่อหนี้ดีเป็นหลักนะคะแต่ถ้าใครจะก่อหนี้ไม่ดีบ้างก็ได้นะคะแต่ก็ต้องดูด้วยว่ายอดผ่อนชำระของเราไม่ควรเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ไม่เช่นนั้นจะเหนื่อยจนเกินไปแล้วก็อาจจะไม่รอดได้ค่ะส่วนคำถามที่สามนะคะหนี้แค่ไหนที่เรียกว่ารอดนะคะคำตอบก็คือการที่เราเนี่ยมียอดผ่อนต่อเดือนไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งแน่นอนว่ามันก็ขึ้นอยู่กับประเภทหนี้ด้วยอย่างที่บอกไว้ว่าถ้าเป็นหนี้ดียอดผ่อน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเลยค่ะแต่ถ้าเป็นหนี้ไม่ดีนะคะไม่ควรผ่อนเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนนะคะหรือว่าเราจะดูอีกแบบหนึ่งก็ได้ก็คือดูเทียบกับสินทรัพย์หรือว่าทรัพย์สินที่เรามีนะคะยิ่งอายุเพิ่มขึ้นหนี้สินต่อสินทรัพย์เองก็ควรจะลดลงนะคะไม่เช่นนั้นจะเหนื่อยจนเกินไปและทำให้เราไม่สบายในวัยที่เราควรจะต้องสบายใจสบายกายแล้วก็สบายการเงินมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้ทันหนี้มากขึ้นนะคะสัปดาห์หน้าเฟิร์นจะชวนมาคุยเรื่องของหนี้ทบต้นค่ะหนี้ทบต้นเนี่ยชื่อคล้ายๆดอกเบี้ยทบต้นเลยนะคะแต่ความหมายแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นตรงกันข้ามทีเดียวค่ะดอกเบี้ยทบต้นเป็นเรื่องที่ดีค่ะทำให้เรานั้นเพิ่มพูนเงินของเราให้มากขึ้นในอนาคตได้แต่หนี้ทบต้นนั้นก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากค่ะเพราะว่าจะทำให้หนี้ของเราเพิ่มพูนได้มหาศาลเช่นกันนะคะแต่ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามกันในลงทุนนิยมพฤหัสบดีหน้าค่ะ